พิธีเทคอนกรีตพื้นมหารัตนวิหารคด อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในปัจจุบัน พุทธศาสนิกชนน้อยคนนัก จะรู้ถึงความสำคัญเกี่ยวเนื่องระหว่างวิหารและเจดีย์ที่นับเนื่องมาแต่อดีตกาล บรรพชนในทุกยุคทุกสมัย หากประสงค์จะสร้างเจดีย์ให้ได้ผลบุญบริบูรณ์ นิยมสร้างควบคู่ไปกับมหาวิหารด้วยเสมอ ทั้งนี้วิหารโดยทั่วไปหมายถึงที่ประชุมอันสงบวิเวกของพระสงฆ์และสามเณร ดังนั้นเมื่อพระมหาเจดีย์คือองค์ประธานเป็นที่สถิตของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงเสมือนว่าพระสงฆ์ทั้งปวงภายในวิหารนั้น ได้แวดล้อมพระพุทธองค์เหมือนในสมัยพุทธกาล เฉกเช่นการก่อสร้างมหารัตนวิหารคดรายรอบมหาธรรมกายเจดีย์ซึ่งมีพื้นที่กว่า หกแสน ตารางเมตร เพื่อรองรับพระสงฆ์ทั่วประเทศและทั่วโลกจำนวนกว่า หกแสน รูป ที่พร้อมใจมาประชุมรวมกันณมหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญแก่เหล่าพุทธบริษัทสี่ที่หลอมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว การก่อสร้างมหารัตนวิหารคดได้ดำเนินการก่อสร้างครั้งแรกในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้จัดให้มีพิธีเทคอนกรีตพื้นมหารัตนวิหารคดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พิธีเริ่มขึ้นในช่วงเย็น เมื่อพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิประธานสงฆ์นำสาธุชนนั่งหลับตาเจริญภาวนา หยุดใจให้ใสให้สว่างณกลางกาย เมื่อใจเราทุกคนสว่างไสวดีแล้ว รับรู้ถึงกระแสทานแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ที่ไหลมารวมกันณที่นี้ เสียงสัญญาณจากหัวหน้าชั้นบอกให้ทุกคนยืนขึ้น ประกาศความเป็นผู้มีบุญด้วยเสียงอันดังว่า เราคือผู้สถาปนามหารัตนวิหารคด
เราคือผู้สถาปนา มหารัตนวิหารโคตร รอบมหาธรรมกายเจดีย์ ชิตังเม รวยเร็ว รวยแรง รวยรวด
จากนั้นคณะสงฆ์ตักคอนกรีตใส่ถังปูนประวัติศาสตร์ ส่งต่อให้สาธุชนหลายหมื่นคนที่ยืนเรียงรายเป็นแถวเป็นแนวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เสียงเพลง Light Music ที่ดังขึ้น ส่งสัญญาณช่วงเวลาบุญบันเทิงที่พาใจของพวกเราให้ alert เบิกบานไปทั่วบริเวณ เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหน มองเห็นแต่รอยยิ้มอิ่มสุขบนใบหน้าของเหล่าสาธุชนทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่วัยเด็กเล็กไปจนถึงวัยคุณปู่คุณย่า ช่วยกันส่งต่อถังปูนประวัติศาสตร์อย่างสนุกสนาน
บุญของใครของใครใครก็อยากเอา บุญของเราของเราไม่ต้องเกรงใจ ตอนนี้กระแสบุญกำลังหลั่งไหลจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกัน
คงไม่มีภาพใดจะงดงามไปกว่าภาพการสร้างความดีร่วมกันเป็นหมู่คณะ ตอกย้ำความสำคัญของการสร้างวิหารทานครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อต้อนรับคณะสงฆ์ผู้จรมาจากทิศทั้งสี่ ซึ่งมีอานิสงส์มากอย่างจะนับจะประมาณมิได้ การสร้างมหารัตนวิหารคดในครั้งนี้ จึงเป็นการดำเนินรอยตามบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายในกาลก่อน ให้ภาพความปลื้มปิติของการทำบุญแด่คณะสงฆ์หลายแสนรูปกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยอย่างที่ใครเข้าใจ สื่อแสดงถึงพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ที่ผลักดันให้สิ่งอัศจรรย์ทั้งหลายในโลกได้บังเกิดขึ้น เพราะความจริงก็คือว่า สิ่งที่มนุษย์เคยทำได้ มนุษย์เท่านั้นย่อมทำได้